สวัสดีครับ ผมเจน และที่คุณกำลังรับชมอยู่ก็คือรายการ Money Matter รายการที่จะทำให้ Money ของคุณไม่หมดแล้วมานั่งร้องเฮ้อแน่นอน ครับ EP นี้เราจะคุยกันในเรื่องข้อดีของเหล้าและบุหรี่กับค่าใช้จ่ายในเวลา 10 ปี บุหรี่คืออะไร ก็ผู้ชายไง อันนั้นบุรุษไม่ใช่บุหรี่ ถ้าจะพูดถึงโทษของเหล้าและบุหรี่ ทุกคนคงรู้และเบื่อจะฟังแล้ว เรามาดูข้อดีของมันบ้างดีกว่า เริ่มที่เหล้าก่อน เหล้าในที่นี้เราจะหมายความรวมถึงเครื่องดื่มที่มีแอลกอฮอล์ทุกประเภท ทั้งเบียร์ ไวน์ น้ำพันช์ และอื่นๆ การดื่มเหล้าในปริมาณที่พอเหมาะจะช่วยให้ระบบประสาทซิมพาเทติกตื่นตัว และส่งผลให้อารมณ์ผ่อนคลาย หมายความว่าต้องดื่มเหล้าให้เป็น อย่าดื่มมากเกิน เคล็ดลับคือให้ดื่มน้ำเปล่า1แก้วต่อเหล้า1แก้ว ก็จะช่วยป้องกันการสูญเสียน้ำ ควรทานเหล้าคู่กับกับแกล้ม ไม่ใช่เพียงเพราะความอร่อย แต่ยังดีต่อร่างกาย เพราะมีประโยชน์ในการป้องกันเยื่อเมือกในกระเพาะอาหารและลำไส้นั่นเอง ต่อมาคือบุหรี่ ผมพยายามหาข้อมูลข้อดีของบุหรี่ แต่แทบไม่มีเลย โดยมีเพียงความใกล้เคียงกับข้อดีนั่นคือ สูบแล้วอาการหงุดหงิดจะสงบลงได้ จิตใจผ่อนคลายเกิดจากนิโคติน เมื่อได้รับนิโคตินสมองจะหลั่งโดพามีน จึงช่วยบรรเทาความหงุดหงิดและทำให้สมองปลอดโปร่ง แต่นั่นเป็นการปลดปล่อยจากอาการติดนิโคตินเพียงชั่วขณะเท่านั้นไม่มีผลดีในระยะยาว มาดูข้อดีอีกอย่างของเหล้ากับบุหรี่กัน ซึ่งเป็นข้อดีระดับประเทศนั่นคือภาษีของมัน เหล้านั้นมีการเก็บภาษีที่สูงมาก และมีรายละเอียดยิบย่อยอีกมากมาย ซึ่งผมจะขอยกตัวอย่างสักหนึ่งตัวอย่างคือ เบียร์กอขนาด 320 ซีซี 5 ดีกรี ราคาปลีก 36.45 บาท ภาษีตามมูลค่า 22% เท่ากับ 8.02 บาท ภาษีตามปริมาณเท่ากับ 6.88 บาท ภาษีสรรพสามิตจะเท่ากับ 14.90 บาท บวกภาษีสรรพสามิตเพื่อราชการส่วนท้องถิ่น 10% รวมภาษีเท่ากับ 16.39 บาท แปลว่าเบียร์1ขวดคุณต้องจ่ายภาษีประมาณ 44% ไม่น้อยเลยนะครับ ต่อมาคือภาษีบุหรี่ ตัวอย่างบุหรี่ก1ซอง ราคา 47.66 บาท ภาษีตามมูลค่า 20% เท่ากับ 9.53 บาท ภาษีตามปริมาณ 24 บาท ภาษีสรรพสามิตเท่ากับ 33.53 บาท บวกภาษีสรรพสามิตเพื่อส่วนราชการท้องถิ่น 10% รวมภาษีเท่ากับ 36.88 บาท แปลว่าบุหรี่1ซองคุณต้องจ่ายภาษีประมาณ 77% จึงไม่น่าแปลกใจที่บุหรี่และเหล้าเป็นของฝากยอดฮิตที่นิยมซื้อตามด่านชายแดน ไม่ว่าจะเป็นไทยพม่าที่แม่สาย ไทยลาวที่หนองคาย และไทยมาเลเซียที่ด่านสะเดา เพราะภาษีบ้านเราสูงมาก และภาษีที่แพงนี่เองจึงเป็นข้อดีของเหล้าและบุหรี่ เงินภาษีส่วนนี้จะได้นำไปพัฒนาประเทศนั่นเอง ทีนี้เรามาดูค่าใช้จ่ายกัน คุณดื่มเหล้าครั้งหนึ่งประมาณกี่บาท ผมขออนุญาตตีให้ครั้งละ 300 คือรวมค่ามิกเซอร์และกับแกล้มแล้ว ถ้าคุณดื่มทุกสัปดาห์เดือนหนึ่งคุณจะสูญเงินไป 1,200 บาท ถ้าคุณลดการดื่มให้เหลือเดือนละครั้ง คุณจะมีเงินเพิ่ม 900 บาทต่อเดือน เอา 900 นี้พักไว้ก่อน ไปดูค่าบุหรี่กันบ้าง วันหนึ่งคุณสูบบุหรี่ประมาณกี่มวน เราลองมาไล่เรียงกันดูเลย ตื่นตอนเช้าเข้าห้องน้ำ1มวน หลังกาแฟหลังข้าวเช้า1มวน ไปทำงานเบรกสาย1มวน หลังข้าวเที่ยง1มวน เบรกบ่าย1มวน เลิกงานก่อนกลับบ้าน1มวน หลังข้าวเย็น1มวน รวมแล้ววันละประมาณ7มวน 1ซองก็ประมาณ3วัน 1เดือนก็ประมาณ10ซอง บุหรี่ซองละประมาณ100บาท 10ซองก็ 1,000 บาท ถ้าคุณเลิกบุหรี่ได้ก็จะมีเงินเพิ่มเดือนละ 1,000 บาท นำ 1,000 ไปรวมกับค่าเหล้า 900 บาท คุณก็จะมีเงินเพิ่มเดือนละ 1,900 บาท นำเงินนี้ไปลงทุนยาวนาน 10 ปี สมมุติว่าได้ผลตอบแทนปีละ 8% คุณจะมีเงิน 344,438 บาท ดาวน์อีโก้คาร์มาขับหรือซื้อรถมือสองได้สบายเลย แต่ก็มีคนจำนวนมากที่ไม่อยากได้รถ เพราะ เพลงมา
ชอบบรรยากาศแห่งการได้รำเมรัย ร่วมวงกับเพื่อนรู้ใจ จะหาสุขใดไม่มีเปรียบปาน
ครับสำหรับใครที่สูบบุหรี่และชอบบรรยากาศในการดื่มสุรา ก็อย่าลืมดูแลรักษาเงินในกระเป๋าด้วย ด้วยความปรารถนาดีจากพวกเรา Money Matter และนั่นก็คือเนื้อหาทั้งหมดใน EP นี้ แล้วคุณล่ะครับ คิดจะลดเหล้าเลิกบุหรี่หรือเปล่า คอมเมนต์มาพูดคุยรวมถึงแนะนำติชมเราได้ และขอขอบคุณข้อมูลจากหนังสือ ความลับของระบบประสาทอัตโนมัติ เว็บไซต์สรรพสามิต สำหรับ EP นี้ก็จบลงเพียงเท่านี้ แล้วเจอกันใหม่ EP หน้า สวัสดีครับ